ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องพี่บ้านฟินแลนด์อีกแล้ว เราจะเอาลูกไปโผดแล้ววันนี้นะฮะนาริตาอยู่นู่นจ้า วันนี้เราจะเอานาริตะไปโผดนะครับผมที่บ้านคุณป้านะครับ ซึ่งเราจะไปทำงานหาเงินซื้อแพมเพิร์สนะฮะ
หนูจ๋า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  หนูจ๋าหนูจ๋าหนูจ๋านาริตะนาริตะ
มือนี่เฮาเจียวร้านนี้จากที่ถวดไป2คืนบ่3คืน คืนมือนี่มืออื่นมือฮื้อ
นี่นะ มันมักฟังพรบอกที่ละนะ
แม่นบอลูก ยายทวดจะไปนำไหมหนิหรือว่าจะอยู่นี่เฝ้าบ้าน เฝ้าบ้านใช่ไหมยายทวดอ่ะ
ให้แล้วร้านทีนี้จากสามมือ
สิไปเฮ็ดหยังเนาะ ไปเฮ็ดเบิ่งเฮือนให้
จะเอาไปโผดไว้ที่บ้านคุณป้าเพราะว่า
คุณยายเราสิเฝ้าทรัพย์อยู่นี่แล้วไปเด้อ
จ้าเฝ้าเสาเฮือนยานเสาเฮือนมันเสีย <laughs> ยานเสาเฮือนเสีย จะไปส่งที่บ้านคุณป้าเพราะว่าเราจะทำงานพรุ่งนี้นะฮะ เอาไปเลยเอาไปบ้านป้าขึ้นเลยโอเคว่าจ้าโอเคว่าจ้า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 บายบายคุณยายก่อนบายบายยายทวดก่อนเร็ว บายบายจ้าเดี๋ยวอีหล่ามาเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวอีหล่ามาเด้อคุณยายคุณยายนางเป่านี้ล่ะ ปิดไปแม่ปิดไปแม่ จะมีไปก็ได้กับรอบพ่อได้นี่พอดีที่บ้านแบบว่าที่บ้านมีประตูอัตโนมัติประตูอัตโนมัติใช่ไหมทีนี้คุณยายมีรีโมทคุณยายก็จะเป็นคนควบคุมประตูบ้าน ใครเขาบอกเรียกหายายยายเปิดประตูให้แน่ หวังว่าทานบอกยายเปิดประตูให้แน่ซึ่งแต่ก่อนมันเปิดผ่านโทรศัพท์ได้ตอนนี้เน็ตเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเล่นไม่ได้เลยนะเธอ
บ่ได้บ่ได้ซุมื้อนี้
ไม่ใจเหรอดิ
เล่นไม่ได้เลย ทุกคนเปิดไม่ได้เลยยกเว้นยายคนเดียวหมดบ้านเนี่ย
บ่ได้จักคน
นั่นปะยาย
บ่ได้จักคน
มือนี่คือยังไงสุดอันห้องไห้อยู่เป็นบอ พี่หวานแคบไปลง YouTube อยู่หาที่ตอนห้องไห้อะ
เพิ่นก็ให้
คือว่าสิแจกเขาให้แม่มือเดียวเธอ
เจ็ดบุญนะเจ็ด
เมื่อแจกข่าวเฮ็ดบุญ
ให้บุญยัง
บวชวันที่7 มีนา
ไม่ได้บวช
บวชให้เหรอ7 มีนานี่เหรอ
วันศุกร์ เออเร็วๆนี้
มีตั้งอะไรไหม อยู่บ้านไหมหรือยังไง
บ่มีกองบุญดอกโอ้บ่มีบริจาคหมอลำ
บอมีกล่องบุญอยู่เพื่อนบอ
มี
เลี้ยงพระอยู่เพื่อนบอ
อืม
บวชผู้ใดสิบวชเนี่ย
บวชผู้เดียว
บวชให้อันคุณแม่เทพบอ
ตาใช่ เออตาใช่ น้องเพิ่นจะบวชให้เอื้อยเพิ่น แตกเงินมา
เอา
เอา โอเคโอเคลุกขึ้นลุกขึ้นลุกเพิ่นมักลุกขึ้นเลยพี่น้องเพิ่นมักนั่ง
ลูกเรายิ้มเลยวะ
โอ้มักนั่งมักไอ้เฮาเฮ็ดจังซี่แล้วก็มักเอาเท้าแตะพื้นแล้วก็อยู่ดี
เต้นไปเต้นยัง
มกรากุมภามีนามีนาเมษาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยามิถุนาเด้อเด้อ จะไปอันช่วงหลักปะ ขึ้นรถเฮ้า ขึ้นเสลียงขึ้นเสลียง
ไป
นี่ไงรถ ไปเฮ้า นุชซี่
อะไร นาริตะ
Happy birthday ย้อนหลังเด้อ
เอา
จักปีละ
เอาแล้ว
28
ว้ายด่าผู้ใดได้
อ๋อใช้ซาจะได้ถือดูฉันถือไปเนี่ย เอาเด็กมาโผดไว้ เอาเด็กมาโผดไว้ที่บ้านคุณป้า อยู่โรงสี ไปดูโรงสีนิดนึงอันนี้คือโรงสีใครสนใจสั่งโรงสีก็สามารถสั่งได้ มีเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ โทรมาเลย191นี่นะครับผม ก็จะเป็นโรงสีของ คุณพ่อก้าน พ่อเท่าPYB Finland บางคนทักบอกว่าPYB Finland ทำไมเป็นรอเรือก็เป็นล้อลิงขนาดแต่ว่ามันหมักเบามักมันซื้อ รับ ย่างไปรับเลยย่างไปรับเลย
หิวไปหิวมาเดี๋ยวก็หลับ
รับ เรื่องสีดำนี่นะ เอาไปรถ
มาหนู
เนี่ยนะโปรยท่านมาดิ
ไม่อยากนั่งคอยคนเดียว ฮ่าฮ่าอีหนูจ๋า
ว้ายเอาผู้หลายวะเอาผู้หลายวะ อันนี้ก็ เป็นโปรยทานนะครับผมที่ โปรยทานที่จะ
เตรียมทำบุญ
งานอะไรนะเรียกว่างานอะไรนี่
บุญบวชฮะ
เฮ็ดบุญหาอีแม่
ทำบุญหาคุณแม่เทพแบบว่ามีบวชด้วยมีคนบวชด้วยนะครับผมน้องชายคุณแม่ก็บวชด้วยนะครับผมอุทิศบุญให้คุณแม่อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกโปรยทานเนาะ
ตัวอยู่ไหน
น่าจะหลายอยู่เดี๋ยวโอ้ยอยู่เรื่องแห่งเหรียญหลายเอาบอ
เอาอยู่
เป็นพันไอเป็นหมื่นเหรียญอ่ะ
อันนี้ไปแหลกมาได้นี่นะเขาไปแหลกมา 3,000นึง
เอารถมาเอาอันนั้นแม่
เขาเจ้าบ่มีเหรียญ
ปีแม่
เอามาเนี่ย
เดี๋ยวเอามาให้ป๊าดคือพอเลยพี่น้อง
ของแม่กับแม่อยู่ไหน
น่าจะเป็นหมื่นเลยนะเพราะเหรียญ4เหรียญ5เอามาทำรวด
เขาเจ้าอึดเหรียญเขาเจ้ามีเหรียญ
แล้วก็มันสิมีหัวตัวนึง
เหรียญ10หลายอยู่ให้เหรียญ10รวด
เหรียญหาก็ใช้ได้กันใช้เหรียญหาไม่เหรียญบาท
เพราะว่าเนี้ยอันแตกเงินแต่เงินอย่างคือถิ่มที่อันทางไว้นะพี่น้องเครื่องทางไว้
เหรียญหากระจายอยู่ใส่หลายอยู่
วันนี้เวทีตั้งที่บ้านนิลุยชาแนลนะครับผมเราไปตั้งนู่นกลางโคกอีโดยอยู่นะพี่น้อง ก็เลยเอาลูกมาปวดไว้นะฮะ เดี๋ยวเรา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่น้องกีตาเล็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องแนนนะคะ ฝากด้วยน้องแนนนะคะ
คนหนึ่งไลฟ์สดคนหนึ่งถ่ายคลิป
เจอทีนะคะ
ตกฉันว่า ทางนี้เป็นบ่
โอ้ยอยากได้ดีจ้ะมากค่ะ
พี่ลีเนาะ ฉันบอกพยาสารแล้วว่าสายันแล้วว่าให้เอา
ใจเนาะสามีถูกใจแห้ง
จังซีทุกงานเลยเพราะ
สามีถูกใจสิ่งนี้
แล้วเราก็มีไฟนั้นด้วยไฟที่ว่า สองนักร้องกลมๆอ่ะ
ก็จะอัน
ความ
ไฟอันนั้นเขาเรียกว่าไฟโปโล
มันสองนักร้องเนี่ย
เออนะไฟโปโล
หน้าผู้ใหญ่บ้านเขาจะข่าวขึ้นมาเองนะครับ
มันก็ต้องสมอย่างนี้สิเราหมอลำ
ไม่เป็นตาญาติเนี่ยตัวแต่ละญาติเด้อกี่ซาเล้งนี่
เปลี่ยนชุดใส่ไปเลย
เปลี่ยนชุดหลังเวที
กางเต็นท์ปะเนี่ยเช่าเต็นท์ปะ
ใช่ก็เต็นท์นอกกลาง
ไม่งั้น
เขาเต็นท์
ก็ทันอยู่
บอกไม่ที่ไหนก็ได้
คนนั่นน่ะ
ไป
หัวแห้งควยอยู่ โอ้ย มดลูกรั่วไปแล้วล่าสุดอ๋อ โอ้ยเลิศเนาะ จอ LED บ้านใช่ป่ะ
มืออื่นจอ LED มา
มือเตี๋ย
จอ LED ก็ใส่ตรงกลางนะคะ มืออื่นจอมากนะคะ สิเดี๋ยวหูจักคิวเพลงกันเลย